สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องอ่ะตอนเย็นๆแล้วครับ สิบแปด สิบเก้าโมง วันนี้เราก็มาอัดคลิป ตัวเลขกันต่อนะฮะมาชมตัวเลข ที่แบบว่าบางทีมันก็มีสูตรสนับสนุนกัน ได้เลขมาหางเดียว นะฮะเรามาดู นะฮะ ปู่เยี่ยมจะให้ชมเลขที่มีชื่อว่าเลขสอดแนมนะครับผม ที่มาหางเดียวปังปังนะฮะ ปึ๊บนะนะฮะจับ เลขสอดแนมนะฮะ เดี๋ยวจะชี้ให้ดูนะครับผม อ่าตัวเลขนะเลขสอดแนมหนึ่งสคหกห้ามองเห็นไหม เดี๋ยวต้องขยาย อ่าพอเห็นนะฮะ เราตั้งตัวเลขนะสี่หนึ่งเจ็ดเสร็จแล้วก็ เขียนลงมานะเจ็ดแปดเก้า ศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้า อ้าวไอ ตัวนี้นะฮะ ตัวเดลต้าเนี่ยหมายว่า สามเหลี่ยมด้านเท่านะตัวเดลต้าเนี่ย นะมันจะทำมุมตีโกนกันพอดีนะตัวเลข เราจะเห็นว่าเก้าศูนย์ห้าทำมุมตีโกนกันนะฮะ เราจะจับได้ตัวเลขตัวไหนครับ ได้เก้าศูนย์ห้านะฮะ แล้วก็ตีก้นตัวหนึ่งมาทิศนี้นะ ห้าแปดสามนะ เรามาดู เรามาดูทิศทางมันนะ เก้าศูนย์ห้า หลักร้อยนี่ ผมมาปู่เยี่ยมนี่ชอบ ชอบแทนนะชอบแทนกันนะมันจะขยับเก้าศูนย์ห้า สี่แทนเก้าเป็นเลขแทนกันนะก็สี่ศูนย์ห้า ห้าสามแปดก็ศูนย์สามแปด นะฮะ มันจะตีกลกันนะ เข้าที่สี่ศูนย์ห้านะครับผม เราตามมาดูงวดนี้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  งวดนี้อ่าสี่ศูนย์ห้า สี่ศูนย์ห้า นี่นะสี่ศูนย์ห้า เราก็ตั้งที่ห้านะเขียนลงมาเลยห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสาม อ่าถ้าเราตีกลกันนะ ตัวเลขทิศทางเดียวกันเลยนะฮะ ได้มาตัวที่ไหนฮะแปดอยู่ข้างบนเจ็ดอยู่ข้างล่าง สามอยู่ทางนี้นะ จะเห็นว่าเราได้เลข มาก็คือ เจ็ดสามแปดครับผม เจ็ดสามแปด เจ็ดถ้าเราแทนด้วยสองก็สองสามแปดนะถ้าลดแต้มลงหน่อยจากหก จากเจ็ดก็เป็นหกสามแปดแล้วก็ แทน ตัวนี้ก็ศูนย์สามแปดนะมันใกล้กันนะฮะ แต่ว่าเลขตัวนี้นะไม่เปลี่ยนก็คือห้า มาทางนี้นะ ห้าศูนย์หนึ่งฮะถ้ามันตีกลมาทางนี้ห้าศูนย์หนึ่งนะฮะเห็นไหม มันออกไปแล้วนะครับผม นะอันนี้เป็นเลข ตีโกนกันนะครับผม ตีโกนกันก็ออกได้นะฮะ เรามาตามดูอีกสูตรหนึ่ง มาตามอีกสูตรหนึ่งนะสูตรนี้จะสนับสนุนกันง่ายๆนะฮะ สนับสนุนกันง่ายๆนะฮะ เดี๋ยวให้เขียนหัวมันซะก่อนนะ เลขสอดแนม ตั้งชื่อเลขสอดแนมหน่อยเพราะว่าเราให้ข้อสังเกตนะเราสังเกตพบ เหมือนเราสังเกตเห็นดาวนั่นแหละ นะครับผม หนึ่งสคหกห้า อ่ะ อ่ากลับไปที่เดิมนะฮะ เรามาดูว่า หลักการง่ายๆนะสักสองงวดจะทำให้ดูนะสี่หนึ่งเจ็ด กับงวดอ่าสี่ศูนย์ห้า อ่าเราตั้งที่เจ็ดนี่แหละฮะ เดินเลขมันสี่ตัวมันจะเข้าตัวหนึ่งแน่นอนนะฮะ อ่าเจ็ด แปดเก้าศูนย์ นี่ขีดกั้นไหนเสียอ่าฝั่งนี้ก็ห้า ห้าก็เดินเลขมาสี่ตัวนะห้า หก เจ็ด แปดอ่ากั้นไว้เสีย อ่าก็จะได้เลขออกมาแบบนี้นะอ่าพอกั้นเสร็จ เจ็ดแปดเก้าศูนย์อ่ามาเขียนหนึ่งข้างล่างนี้ เขียนข้างล่างนี้เราไม่เอานะมันเป็นส่วนเกิน แล้วก็ตั้งสองมาทางนี้นะฮะสอง สามสี่ห้า เลขเข้าคู่กันอัตโนมัตินะครับผม เข้าที่เจ็ดสองแปดสามเก้าสี่ศูนย์ห้านะฮะ ปรากฏว่าผลออกนะฮะ ผลออก ก็ออกที่สี่ศูนย์ห้า ตัวนี้ครับ สี่ศูนย์ห้าตัวนี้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 นี่ตัวนี้เห็นไหมเห็นไหม นะเข้านี้เราได้จากการสังเกตนะ เรามาดูว่างวดนี้นะ จะเหมือนงวดที่ผ่านมาไหมห้าหกเจ็ดแปดนี่จะต้องมาหนึ่งตัวแน่นอนนะเหมือนเจ็ดแปดเก้าศูนย์เนี่ยจะต้องมาหนึ่งตัวนะ มาที่ศูนย์นะ มาที่ศูนย์ มาศูนย์เห็นไหม อ่างวดนี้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  สี่ศูนย์ห้าห้าหกเจ็ดแปดอ่าเราก็มาเขียน เก้าตรงนี้ นะครับผม เสร็จแล้ว เรา มาเขียนศูนย์ตรงนี้ศูนย์หนึ่ง สองสาม ได้เลขห้าศูนย์หกหนึ่งเจ็ดสองแปดสามนะฮะ อ่ะปู่เยี่ยมกำลังจะถามว่า เลขแปดน่าจะมาไหมเออ เลขแปดน่าจะมาไหมเพราะว่ามันมาชนเลขวิ่งนะ ศูนย์ห้าบวกกับสามมาได้เท่าไหร่ครับผมได้แปดเก้านะ แปดกับเก้าจะต้องมาหนึ่งตัวนะตัวใดตัวหนึ่งเหมือนงวดนี้เหมือนงวดนี้ เจ็ดบวกสามนะ สามบวกเจ็ดก็ศูนย์หนึ่งแล้วครับผม สามบวกเจ็ดก็เป็นสิบก็ศูนย์กับหนึ่งนะฮะอ่าศูนย์กับหนึ่งจะต้องมาหนึ่งตัวแน่นอนนะ อ่ามันมาที่ศูนย์นะ เหมือนศูนย์นี้เจ็ดแปดเก้าศูนย์นะชนกันที่ศูนย์อย่างเดียวนะศูนย์มี ศูนย์มีศูนย์ก็มานะ อ่าถ้าเราจับเลข วิ่งอีกสูตรหนึ่งก็คือ เราเขียนว่าเจ็ดนับไปสามแต้มนะเจ็ดศูนย์ แปดหนึ่ง เจ็ดแปดเก้าศูนย์น่ะ หนึ่งมันขาดนะเห็นไหมมันเข้าที่ศูนย์ อ่าวันนี้มันก้านนะฮะ สมมติว่าห้า เราดูเลขวิ่งนะห้า ก็คือแปด หกก็คือเก้า เลขเก้ามันขาดมาอยู่ทางนี้นะเลขแปดมันมา ฉะนั้นตัวที่น่าจะมาก็คือแปดสามนะ แปดสามน่าจะมาได้นะครับผม ถ้า จับเลขเดลต้าตัวนี้นะฮะ นี่เห็นไหม มันก็เข้ากันที่ ผมจับไว้แล้วนะเจ็ดสามแปดหกสามแปด สองสามแปดศูนย์สามแปด อ่ะทำไม หยิบตัวเลขที่สามแปดแรงนะฮะ ก็เพราะว่า อ่าดู เลขมาขี้แล้วสี่งวดนะครับผม มาขี้แล้วสี่งวดนี่มางวดไหนมั่งนะฮะ ศูนย์เจ็ด หนึ่งเจ็ด แล้วก็ศูนย์ห้าใช่ไหม ศูนย์ห้าศูนย์ห้า สี่ศูนย์ห้า อ้าวมันมีสิทธิ์ มาอีกงวดที่สี่ได้นะเพราะว่าเลขคี่มาถึงสี่ครั้งเนี่ยเคยเห็นไหม นี่ตั้งแต่งวดเก้าเจ็ดไล่มาเลยนะครับผมเก้าเจ็ดศูนย์ห้าหกเจ็ด สามครั้งนะ หนึ่งแปด อ่าหนึ่งแปดแล้วมาหนึ่งเก้า มาสามครั้งนะครับผม อันนี้ก็ครบสามครั้งนะศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์ห้า ครั้งที่สี่นี่ น่าจะมาที่เลข คู่นะครับผม ท้ายคู่ อืม ถ้าท้ายคู่ เลขจึงมาที่สามแปด เม็ดเดียวนะฮะ ฉะนั้นเลขตัวนี้นะฮะ ควรจะระวังไว้นะศูนย์สามแปด หกสามแปด นะครับผม อ่ะมืดพอดีนะครับ มืดแล้วมืดแล้วมืดแล้ว ปู่เยี่ยมลาพาจากนะครับอ่ะโชคดีมีสุขกันทุกท่านนะครับ นำตัวเลขที่ได้ไปจัดซื้อจัดหาลอตเตอรี่ กันลองดูนะเผื่อถูกรางวัลที่หนึ่ง ขุนศรีชัยบาลนะฮะเท่าแก่เฮง ผู้ สถาปนาก่อตั้งตัวเลข รางวัลกองฉลาก อาจจะหยิบให้ท่านปังๆนะ นะครับอ่ะลมพัดแรงนะครับ ใบไม้ขยับลมพัดแรงไปละไปละปู่เยี่ยมไปแล้วอำลาพาจากครับผมอยู่ดีมีสุขทุกท่านนะครับ